สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่ฮอดแล้วครับ เหลืออีก5-6 โลครับ บ้านหนองผือตำบลโนนกาเล็น อำเภอสำโรง จังหวัด อุบลราชธานี ครับผม ว่าพี่น้องผู้ใดรู้เรื่องนี้ อันให้คำตอบผมมาได้ด้วยครับ ขี่ผ่านมาเนี่ยเห็นต้นมะม่วงหิมพานต์เลาะข้างทางเลย อยู่ในสวนเนี่ยที่มันปลูกมะม่วงบักมี่บ้านคนธรรมดาเนี่ย ก็มีต้นบักม่วงหิมพานต์อยู่ บ้านละ3-4 ต้น5 ต้น ผมก็เลยอยากถามว่าเพิ่นปลูกไว้กินหน่วยมันหรือเพิ่น ปลูกขายหรือเพิ่นปลูกเอาห่มซื่อๆหรือจังไดนั่นเนี่ย เพราะว่าเลาะบ้านผมมันก็บ่มีบ่ค่อยมี
ปลูกเฮ็ดทานบ่
ผมคือเห็นหลายแท้
บ่แม่นเหรอ ปลูกเฮ็ดทานก็บ่แม่นดอก
ผมก็จะปลูกต้นเอาไว้เฮ็ดทานนะแม่ ที่โดนได้ไว้ต้นใหญ่ไหม
อีก 400 เมตร วิ่งตรงต่อไป
โอ้ยต้นมันบ่สูง
เมื่อนั้นมาเล่นบ้านไหนมันคือได้แรงผ่านเสียดีวะ
เอาท่านได้เคยมาบ่
มาผมมาได้ ผมมา ได้ไปกลับรถกลับมา นี่ครับ พอสำโรงเขามาเล่นแล้วนี่แค่นึงอ่ะ
โอ้ข้าวโพด ปลูกข้าวโพด
อ๋ออยู่
ฉีดน้ำพร้อมเลย
ใกล้สระ เรียกสระเพิ่น
เออ ฉีดน้ำพร้อมเลยบัด
มีน้ำครับปลูกได้ซะแล้ว
ต้นม่วงหิมพานต์โอเคเลย
นี่ไงน้องผือ
สี่แยก
นี่เมื่อนั้นเราเรียนผ่านที่นั่น มีคนยิงเบิ่งอยู่ตรงนี้อยู่เมื่อนั้นจำได้อยู่ ยิง นี่อย่างเขาคนไทย ผ่านไปเรียนบ้านไหนเนาะ เรียนเขาอะ บ้านใหญ่อยู่ดอกน้องพี่
บ่เห็นห้อยแผ้วว่าบ่มีหนูติวะ
มันแห้งมันแรงแล้วมั้ง นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้นั่นอีกแล้วมะม่วงหิมพานต์อีกแล้ว
เอาปลูกไว้เป็นสวนเล่นแล้วน่ะ
เนี่ย อันนี้ปลูกเป็นสวนเลยนะเนี่ย
รู้ล่ะ
เอาไว้ขายไหนมัน้
โอ เพิ่นไว้ขายในมัน
จังไหน บอกว่าก็ที่ว่าคันขายไหนก็คือบ่เฮ็ดเป็นสวนหลังบ้านก็มี3-4ต้นก็มี ใช่ไหมบ้านละต้นก็มี
มันกินได้บ่แม่นหรือวะ
น้อยมันปกติตอนน้อยๆเคยกินอยู่แต่มันบ่แซ่บมันหึ่งๆไหนมัน
เออโอ้เปียกห่วยโอ้ งูอะ
โลแล้ว โลเกือบ2 โล ถ้าที่ถอยมาเนี่ย
โอ้แต่ว่าคือเด้ คือเลยล่ะ ห่วยเมื่อกี้หวยเขาใส่แพ้วอยู่ ไม่พร้อม
โลกว่า แต่เจอไหม
โอ้แต่ย่างไปอาบคลิปคือ3 โลบูด
โอ้เนี่ยแต่ยังมันช่องเนี่ยไกลเลย
นี่ เดี๋ยวว่าแบบ
เขาต้องเบิ่งโซนเลาะใกล้เขาก่อน
เดี๋ยวนี้บ่ได้สัตว์ตอกบ่ได้ยิงเลยเดี๋ยวนี้เป็นยังไง
เบิ่งใน GPS ไอ้มีห้วยมีห้องมันไหลไปทางใดเขายังย่างหาน้ำห้วยเขาก็ได้นะ
เออ
ปลาอยากขายปลานั่น ไม้เปรี้ยวอยู่นั่น
เออ
ขาวนั่น
เห็นอยู่
เห็นปะ
เห็น
ย่างมามึงเนี่ยโลนึง
จากนี้ไป
จากนี้ไปมองงานน่ะ
ประมาณ 500 เมตร โอ้บัด
อันนี้มีปลาอ้อยปะ
เออ
ปลาอ้อยน้อยๆผู้ปลาหยา
อย่า
นั่น รีบเปียก
มันก็ดีหนูบ่มีหรือ แล้วป้าย น้อย
เป็นแก่งเพราะเขาทั้งใดก็เปิดว่า
ไปเรื่อยๆผมเห็นธง อาจจะอยู่ฝากทุ่งนาฟังพูดหรือมั้ง มาทายมายังอยู่กับทุ่งนาได้เหรอ
ยังมาเจออันเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยจำได้เลยเลยละ อันจะจอด
สาวก็
ไปเฮ็ดบุญกันมาตัวเนี่ย
สอยดาวแล้วกูละได้กระติกโอ้สายไฟ ได้กระตุกกระติกกันมาด้วยกูละสอยดาว
เอ๊ะเด้รถฮอ
เฮ็ดหม่องจอดรถ รับฝากรถละ
อ๋อนั่นน่ะรถแก่งเขา
เลี้ยวขวา
งานวัดมันประเด็นนั่งในวัด
เอามอไซค์
ร้านนี้ต้องมีน้ำมันขายวะ
โอ้ร้านซักผ้ามีบ่เนาะเนี่ย โอ้คนหลายๆ
บ้านยาวลงไปปะนะ
นั่น ไปสอยดาวว่าเราบุญบักโจ้ได้กระจาดอีกแล้ว
กระจาดที่เต็มรถหกล้อแล้วตอนนี้
บ่มีหม่องไว้แล้วตอนนี้ของนะ
ไอ้มาแทงลงไปเบื้องก้อนมูแล้วไอ้มา
เออไปเบิ่งหนูด้วยนะ โอ้ผมก็ยังได้
เออเสียดายคูขาไปน้อยนึงเนาะ
เออ ว่ายังได้อยู่นะ ไปห้วยมึงเนาะวะ
ร้านนี้น้ำมันเบรกบอกว่า ร้านน้ำ
อู้ร้านทรงตัวนั้นแม่นบ่
อ่อนนะครับพี่น้องครับ
เอาแล้ว
โอ้ยครูหยาครูนั่นเลยไอ้หมากที่เป็นเรื่องครูนั่นแหละมั้งเนี่ยนะ เออ โอ้ยเขาอยู่บนไซมันเป็นขอบสระเลยนั่น
โอ้ไปย่างเบิ่งมาแล้วครับนายพัน
คือบ่คือบ่
คือบ่ หมองขี่รถมาก็คือห่วยห่วยห่วย
มามามา เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเตรียมตัวลุยงานละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ